ทำไมวะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ฮะ อะไรนะ
เหมือนเดิม กดไลค์ด้วย
โอโจ้ด้วย
จะรู้ไหมเนี่ย
ก็เหมือนเดิมกดไลค์ด้วย
ก็เหมือนเดิมโอโจ้ด้วยแล้วแกทำอะไรอยู่
แล้วมึงทำอะไรอยู่
ก็เหมือนเดิม
กดไลค์ด้วย
โอโจ้ด้วย
ปุยปุยซุยตุยตุย
เอ้ย สวัสดีครับ ตอนอยู่อยู่กันในเกม
<laughs> โซนาเลียเหมือนเดิมอ่ะ อืมใช่
เอ้ย
โอ้หายไปโคตรนานเอาจริงๆอ่ะ
<laughs> เออ
ช่วงนี้แม่งมีแต่มาคราฟอ่ะ มาคราฟเอียนกันแล้วแหละ เอาจริงๆอ่ะ
แล้วยอดวิวมันก็ไม่ขึ้นด้วย
<laughs>
ยังไงก็ช่วยดูคลิปคลิปอื่นด้วยนะครับ สนุกเหมือนกันสนุกเหมือนกัน
เออ อ่ะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครอะไร
เจมฮะไอเจฟไอเจฟ
เออ
เอ้ยแล้วไอเจฟเนี่ยมันได้มาจากตรงไหนบ้างครับคุณเอิร์ธ
เหมือนเดิม
อะไรแท็ก
กดไลค์ด้วย เอ้ย เหมือน เหมือนเดิม
<laughs> เอ้ยกดกันยังเนี่ยดูถึงตอนนี้กดกันยังเนี่ย
<laughs> โอเค กล่องสุ่มแรก แรนดอมกัชชา แล้วก็กล่องที่ เอ้ย ตู้สุ่มที่สอง นั่นคือ โอมีเวิร์สกัชชา เหรอ มันอ่านนี่หรือเปล่าวะ ออมนิเวิร์ส
เออ <laughs>
ออมนิเวิร์สแบบ
ก็เป็นเทรนมาเลยอ่ะ
อัลติเมทเจ็ตเลย
<laughs>
อ่า ก็เจฟก็จะอยู่ด้านล่างสุด เหมือนเจฟไม่ไม่ค่อยสำคัญอ่ะ
อืม
<laughs> เออ แต่ถ้าไปกล่องระดับกัจชาก็จะได้โอกาสก็จะได้น้อยกว่า มักจะไปออกตัวอื่นมากกว่านะ แต่ถ้าเป็นสัตว์แบบอันเนี้ย ถ้าตู้เนี่ย ครึ่ง ครึ่งพืช ครึ่งกินเนื้อ อ่ะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ได้เยอะกว่า เพราะว่ามันน้อย ไอ้พวกมังกรอ่ะ แล้วโอกาสที่จะออกอ่ะ มี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย
อือหือ
ดีป่ะ ดีป่ะดีป่ะ
ใช้เพียงแค่แปดสิบห้าเห็ดดีดีดีสุดๆยิงแบบดี
ไม่ไงแต่แต่อันนี้มัน
มาก
มันถูกกว่าไง ไอ้ระดอมอ่ะ แต่มันจะโอกาสที่จะได้มันน้อย
อืม
อืม ก็เลือกกันเอาเองก็แล้วกัน นะจ๊ะ
อือหือ
อ่ะ ต่อไป
ก็เข้าสู่ช่วง Ability ของเจ
เรือเรือ
<laughs> ก็มาที่เลือด
อ่ะฮะ
เลือดนั่นคือหนึ่งร้อย
yes
แล้วนี่อะไรเนี่ยค่าความหิวกระหาย
อัตราการเร่งเครื่อง อัตราการเร่งเครื่อง อ
เร่งเคืรื่องอะไรมึงเนี่ย
ม <laughs>
ฮะ
เอา
อะไรวะเขาเขาพูดอะไรวะลืมละ
ฮะ
ฮันแน่เออจำได้ละ
ชอบเร่งเครื่องเหรอ
<laughs> เดี๋ยวมีภาพมาประกอบแล้วฮันแน
<laughs>
่
อันที่สองไม่รู้ครับ
ก็
จริงๆอ่ะ
ค่าความหิวกระหายอะถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ
เออก็อยู่ที่ห้าสิบห้า
อ่าฮะ
แล้วส่วนการโจมตีก็อยู่ที่ห้า
ดาเมจ อัตราการเลื่อนไหล
แล้วก็
ศูนย์เหมือนเดิมทุกตัวแน่นอน
อืม ใครบอกคลอดลูกนะ
กลัวว่ะ
แล้วก็ความเร็วนี่ก็คือการเดินก็ยี่สิบห้าวิ่งก็ห้าห้าสิบนะฮะน้ำหนักอยู่ที่หก
อ่ะฮะ
กิโลกรัมหรืออะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ
ใช่ น่าจะตีเป็นกิโลแหละ
แล้วก็ การเจริญเติบโตนี่ก็ใช้เพียงแค่เจ็ดนาทีนะฮะ
เทียอยู่ที่
อยู่ใน tier หนึ่งที่หนึ่งโอ้โห
เออ อ่ะเนื้อเรื่อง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 
อ่าโอเคเจฟนั้นเป็นเพียงแค่ผู้ชายเป็นเพียงแค่คนธรรมดาไม่มีใครรู้เลยว่าเจฟนั้นมาจากมาที่นี่ได้ยังไงแล้วก็ช่วยเจฟด้วยก็มัน save เจฟอะ
รู้ไหมลอกนอกจากเนี่ย ช่วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนอกจากไอ้ช่วยเจฟอะรู้ป่ะช่วยอะไรอีก
ใช่ไหม
กดไลค์ด้วย
เออกดกันยังเนี่ยเฮ้ยแชร์ด้วยแชร์ด้วยแชร์เลยปุ่มนั้นแหละปุ่มนั้นแหละแชร์เลย
<laughs> ไปไปไปเล่นเถอะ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 
เออ
เดี๋ยวคนดูเขาเบื่อละ <laughs> เนี่ยเจฟมันปรับสีไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวกดสีอะไรมันก็เป็นสีเดิมอะแย่เลย
งั้นไปเล่นกันเลยดีกว่า
<laughs> ถ้ามันปรับสีได้นะบอกเลยเนี่ยเจฟจะไม่ใช่เสื้อสีน้ำเงินเออมันก็มีแค่นี้แหละเลยเลือกสีอะไรก็ก็ออกมาเป็นอย่างนั้น <laughs> มันมีสีอะไรให้ปรับเลย
อืม
มายังเฮ้ยเอาวะ
เฮ้ยเพลงในเกมเพลงในเกมเปลี่ยนไปด้วยนะถ้าลองสังเกตกันดีๆอะ
ใช่เป็นเพลงไม่น่าติดลิขสิทธิ์นะ <laughs>
ไม่น่าไม่น่าน่าจะบรรยายเองหรือเปล่า
ฮะบรรยายเองเลยเหรอโอ้ถึงจะสี่บก
เออ
วิหนาวหนาว
<laughs> มันต้อง roleplay ซะหน่อย
เฮ้ยเรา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 ต้องเอาก้อนหินไปทุบต้นไม้ก่อน
โอ้ ไปไปมนุษย์ยุทธหินไปเลย
ฟิสโตนฟิสโตน
และในที่สุดก็มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วนะผมบอกแล้วมันมีเฮ้ยนี่อยู่ในช่วงวัยรุ่นกันแล้วนะครับ
อุ้ย เออเป็นโอ้แตกหนุ่มแล้วเหรอซื้อแตกหนุ่มแล้วโอ้
<laughs> เสียงแตกหนุ่มโอ้สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ยนั่นแก่นั่นแก่
อ๋อ
เออแล้วแล้วเราจะหาอาหารกินไง
นี่แหละกินพวกพืชใบไม้
มันต่อยมันต่อยไดโนเสาร์ได้ปะวะเอามาต่อย
เป็นมังสวิรัติ อือเฮ้ยทำไมโจมตีไม่ได้เออ
เฮ้ยกดตัวเฮดเพื่อที่จะดมกลินเอาจริง
เป็นการอะไร อ้าวก็ใช่ไง กินเนื้อดีกว่ากินเนื้อสดๆกินเนื้อสดๆอ่ะเออ
เจ้ามังกรน้อยไข่สัง อ่ะโอ้โอ้
เออ
โตแล้ว
เขาโตแล้วเหรอ
โตแล้ว
เฮ้ยมาถึงการส่งเสียงกันดีกว่ามา
เออ
เฮ้ยนี่คือเสียงที่หนึ่งเสียงที่หนึ่งคือการอะไรครับ
เอ่อการตะโกนดังๆให้
อืม
everybody ได้ยิน
เฮ้ยโตแล้ว
ลิ
เฮ้ยแล้วเสียงที่สองอ่ะ
ปะหนึ่งนั่งฮิวกัน
<laughs>
เลบิเฟน
Let's be friends Let's be friends ก็คือเสียงเป็นมิตร
ก็ตามมันนั้นเลยฮะเฟลลี่
อือฮึ
อ่าต่อไป
ก็คือขอเป็นมิตรนั่นแหละอ่า พิจุบ พิจุบ
เออ
เอา
มันกัดกูด้วยมันกัดกูมันกัดกูเมื่อกี้เว้ย
อันตรายจริงๆไม่ดีดีดีไทยหมุนไทยหมุน
มันโคตรชั่วเลยเว้ย
เอ้ยเสียงที่สี่อ่ะ
ให้
ให้ก็คือเสียงเวลาเราพิมพ์ตอนเราพูดให้ให้
ใช่
อ่า
ไปไปกินอาหารเนอะ หิว
เออ
อูอูตอนนี้เป็นวัยทองแล้ว
<laughs> ไม่ถ่ายหมุนหมุนเลยเหรอ
เออ ไปหนึ่งถ่ายตอนหมุนตอนเวลาที่มันกินข้าวเนี่ย อ่ะ
เนี่ย
หมดแล้ว
เฮ้ยตีนี่ดีกว่าตีนี่ เออเออพวกเราคือมนุษย์เราคือสัตว์ผู้ทรงปัญญา
ค้าปืนไหมค้าปืนมามายิง หุ่นแอนดรอยกำลังยืนชาร์จแบตอยู่ยืนรับแสงโซลาร์เซลล์
ใส่เอฟเฟกต์ ใส่เอฟเฟกต์ชาร์จแบตดิสามสองหนึ่ง <laughs> โอ้ยอยู่น้ำอยู่น้ำอยู่น้
เออนั่นแหละหิวปะ หาอะไรกินกันเถอะ
ำอ่าได้ได้กลิ่นของเอิร์ธเฉยเลย โอ้โหเหม็นเตอะเหม็นเตอะอ๋ออ๋อ
โอ้โหเอาชินี่ ป่าปะกูกูรู้กูรู้กูกูเก่งมากเลยเว้ย กูชำนาญเกมนี้มากเลยเว้ย
ไหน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 พาไปดูดิ
เออตามมาตามมาตามมา
เออพูดถึงภูเขาไฟเนี่ยคือ เขาลบออกไปหรือยังครับหรือว่ายังมีอยู่
Two thousand years later.
เฮ้ยภูเขาไฟ
เฮ้ยนี่ไง volcano
ปาเกน
อ้าช่วยด้วย ต้องซ่อนอยู่ใต้ดินต้องซ่อนอยู่ใต้ดิน
ลงน้ำลงน้ำ
หรือว่าอยู่อยู่ใต้น้ำ
เออ เออ
อ๋อที่ซ่อนเร็ว
อยู่ไหนอ่ะน้ำอยู่ไหน
โอ้
โอ้ โอ้กูกูไม่โตละกูกูไม่โตละกูกูไม่โตละ
อ๋อ
ยัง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 อ้า
จะตายแล้ว
เออ
ตุ้ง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 
จัสตินบีเบอร์
หาจัสตินบีเบอร์อะไรไมเคิลแจ็คสันเพื่อน ไม่ที่อะไรนั่นหรอ
จัส
ศิลปินคนละยุคมารวมกันเฉยเลย
ตินบีเบอร์